สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลพามาดูที่ดินเปล่านะคะ เป็นที่ดินเปล่าที่สวยมากๆนะคะ หน้ากว้างติดถนน สิบห้า เมตรเลยนะคะ แล้วก็ลึกทางซ้ายของถนนที่เข้าไปนะคะ สามสิบสอง เมตร ลึกทางขวา สามสิบเก้า เมตร ด้านหน้าติดถนนวิวภูเขาด้วยนะคะ มีเพื่อนบ้าน ด้านหลังของที่ดินติดลำคลองนะคะ เขาเรียกว่าคลองส่งน้ำขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่เขตเทศบาล ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ จะมีเพื่อนบ้านอยู่ ส่วนมากจะเป็นโครงการบ้านจัดสรรนะคะ ที่มาขึ้นอยู่บริเวณนี้ ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่ดินที่เขาจัดสรรดั้งเดิมนะคะ เขาซื้อแปลงใหญ่มาแล้วแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกขายนะคะ สำหรับน้ำกับไฟต้องเดินนะคะ ไฟนี่ต้องขอขยายเดิน เดินเสาไฟเข้ามาในที่ดินประมาณ สามถึงสี่ ต้นนะคะ เหมือนบ้านข้างเคียงเขาค่ะ บ้านข้างเคียงที่เปิ้ลถ่ายเมื่อกี้นี้จะมีอยู่หนึ่งหลังนะคะ ที่อยู่บริเวณนี้ เขาก็เดินสายไฟเดินเสาไฟมาค่ะ ประมาณสามต้นนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะ แต่ที่ดินก็ยังเป็นที่ดินที่ราคาถูกอยู่นะคะ เพราะบริเวณใกล้เคียงตรงนี้เขาขายตารางวาละเป็นหมื่นแล้วนะคะ ยิ่งติดถนนลาดยางทางเข้ามาเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยเมตรจากตรงที่ดินเนี่ยค่ะ ด้านหน้าที่ติดลาดยางอ่ะ เขาขายที่วาละหนึ่งหมื่นกันแล้วนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้จะมีชุมชนเป็นบ้านของชาวต่างชาติ เป็นโครงการบ้านจัดสรร บ้านพักพูลวิลล่ามาขึ้นนะคะแล้วก็เป็นทางผ่านไปอีกหมู่บ้าน ชื่อว่าบ้านบ่อ บ้านดอน นายางนะคะ ที่ดินจัดสรรนี่เขาจะมีระบบของทางเข้าทางออกที่กว้างนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนะคะ ถนนทางเข้า ด้านหลังติดคลองก็สามารถใช้น้ำจากลำคลองก็ได้นะคะ อยากปลูกผักปลูกหญ้าก็ดูดน้ำมาใช้นะคะ คลองตรงนี้มีมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ตั้งแต่เปิ้ลเกิดมาเปิ้ลก็เห็นมีคลองนี้มาแล้วนะคะ ตอนนี้เปิ้ลก็อายุ สี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ ก็ยังมีชาวบ้านที่เขาใช้คลองตรงนี้ทำนา ทำไร่ ทำผัก ทำสวนกันนะคะ คลองนี้จะผ่านลงไปทะเลนะคะ น้ำมาจากแก่งกระจานนะคะ เขื่อนแก่งกระจานปล่อยลงมาให้ชาวบ้านได้ใช้ทั่วจังหวัดเพชรบุรีนี้นะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะจะใกล้กับ เทศบาลตำบลชะอำนะคะ ประมาณ หกกิโล เจ็ดกิโลประมาณนี้นะคะ โรงพยาบาลประมาณ ห้าหก กิโลนะคะ โรงพยาบาลชะอำ แล้วก็ใกล้หาดชะอำ เช่นเดียวกันค่ะ หกเจ็ด กิโลประมาณนี้ แล้วก็ ไปกรุงเทพก็ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ คือประมาณเกือบเกือบสองร้อยโล ร้อยกว่าโลประมาณนี้ค่ะ คือ ถ้าท่านใดสนใจอะค่ะ อยากมีที่ดินที่ราคาถูกนะคะ ถือว่าถูกนะ เพราะว่าแถบนี้เขาขายไม่ได้ราคานี้กันแล้วนะคะ ตรงนี้ถือว่าถูก ราคา หกแสนแปดหมื่น บาท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางวานะคะ ที่ดินเป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะคะ สองโฉนดขายรวมนะคะ สำหรับคนที่อยากมีบ้านพักตากอากาศ แล้วก็ อยู่กับธรรมชาติอะค่ะ อยู่กับท้องทุ่งนา ติดลำห้วย ติดลำคลองอย่างเงี้ยค่ะ ใช้น้ำจากตรงนี้ได้นะคะ อยากเห็นธรรมชาติวิวภูเขา มาดูแปลงนี้ได้นะคะ อย่างที่คุณอาร์ตเดินบอกเนี่ยค่ะ เขากำลังเดินบอกว่าทางก็เข้ามาเส้นนี้ก็ได้ อีกเส้นก็ได้ สองเส้นเลยนะคะ คุณอาร์ตก็เดินชี้บอกว่าเนี่ยเข้ามาประมาณนี้ถนนนะคะ จากลาดยางนะคะ เข้ามาประมาณร้อยเมตรถึงที่ดินเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูคลองส่งน้ำนะคะ คลองเขาเรียกคลองส่งน้ำแหละค่ะ อ่า ตามความเข้าใจของเปิ้ลนะ <laughs> คลองส่งน้ำ โอเค ไปแล้วค่ะ ไปดูคลองกัน น้องตาลก็ซนนะคะ ไปเจอ ไข่ของหอยเชอรี่มานะคะ เอามาให้ดูค่ะ นี่ ธรรมชาติล้วนๆจริงๆนะคะ ไปค่ะ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างดีนะคะ สิบห้า เมตร ลึกก็ สามสิบ กว่าเมตรนะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านพัก ตากอากาศนะคะ แล้วก็ต้องถมนะ เพราะว่า ถึงจะไม่ท่วมก็จริงนะคะ แต่ว่าวันหน้าเราก็ไม่รู้ว่าจะมีคนอื่นมาซื้อที่ดินอีกหรือไม่ ถ้ามีแปลงอื่นที่เขาประกาศขายอีก แล้วมีแปลงอื่นที่เขามาขึ้นบ้านแล้วถมอะค่ะ มันก็ทำให้เราบ้านของเราเตี้ยได้นะคะ ก็ ถมไว้แล้ว ถมดินละดีที่สุดนะคะ ถมดินก่อนปลูกบ้านนะคะ หรือไม่ก็ยก ปลูกแบบว่ายกบ้านสูงเอาไว้อะค่ะ แต่น้ำตรงนี้ไม่เคยท่วมนะคะ เพราะว่าที่เปิ้ลอยู่มา สี่สิบ กว่าปีไม่เคยท่วมค่ะ แต่แฉะบ้างอะไรบ้างอาจจะมีนะคะ แล้วก็ระบายลงทะเลรวดเร็วขึ้นนะคะ ทำให้ไม่ ไม่มีน้ำท่วมนะคะ นี่แหละค่ะที่คุณอาร์ตบอกเนี่ยค่ะ เป็นคลองส่งน้ำนะคะ มีผักบุ้งให้เก็บตลอดชีวิตเลยนะคะ ฟรีนะคะ คนที่ชอบธรรมชาติก็ลองมาดูนะคะ ดูที่ดินแปลงนี้ได้ แปลงใกล้เคียงเขาก็ขายกันแพงๆหมดแล้วนะคะอ่าอย่างที่ติดป้ายขายกันนี่ร้อยสี่สิบกว่าวาเขาก็ขายที่ล้านสามแสนล้านสี่แสนก็มีนะคะ แต่ของเขาก็อยู่ติดคลองแบบนี้ค่ะ แต่ว่าก็ติดถนนลาดยางนะคะ อย่างที่บอกเขาก็ขายราคาสูงขึ้นนะคะ ตรงนี้เขาอยากขายนะคะ เป็นราคาที่เขาอยากขายแล้วก็ ให้คนที่เขาซื้ออะค่ะ ให้คนที่สนใจซื้อ แล้วก็ เอาไปต่อได้ด้วยนะคะ ราคาไปต่อได้อีกนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะจะยังไปต่อไม่ได้ แต่อนาคตที่ดินมีแต่แพงขึ้นแพงขึ้นนะคะ ถ้า ยังไงก็รีบตัดสินใจซื้อกันดูนะคะ มันไม่ได้มีบ่อยๆนะที่ดินราคาแบบนี้นะคะ น้ำไฟต้องขออนุญาตเขานะคะ คือไปเดินเรื่องขอเสาไฟเพิ่มนะคะ เพื่อเดินเข้ามาถึงที่ดินของแปลงนี้ค่ะ เหมือนบ้านหลังนี้ค่ะ เขาก็ขอมาสามต้น แล้วส่วนประปาจะใช้ก็ได้ หรือจะใช้จากน้ำในคลองนี้ก็ได้นะคะ โดย ใช้ปั๊มดูดขึ้นมาก็ได้นะคะ น้ำคลองเนี่ยเวลาเราปลูกผักปลูกหญ้าจะโตเร็วนะคะ แต่ถ้าน้ำประปามัน จะไม่งามนะคะ เวลาปลูกผักปลูกหญ้า เพราะว่า น้ำคลองมันจะมีน้ำฝนปนๆใช่ไหมคะ มันจะมี เขาเรียกว่าจะมียูเรียอยู่ในน้ำฝนนะคะ แต่น้ำประปาไม่มีนะ น้ำประปาจะมีคลอรีนนะคะ ต้นไม้จะโตยากนะคะ อ่า นี่แหละค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ อยากได้ที่ดิน ที่ เอาไว้แบบธรรมชาติอะค่ะ มีธรรมชาติอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ บรรยากาศดีๆ ลมพัดเย็นๆ ปลูกต้นไม้เสริมบ้างอะไรบ้าง ร่มรื่นไปอีกนะคะ มีน้ำใช้ตลอดชีวิตด้วยนะคะ แล้วก็เป็นโฉนดคุดแดง ราคาไม่แพง โอเค ถ้าสนใจมาดูค่ะ ท่านใดสนใจก็ลองมาดูนะคะ รีบๆนะคะ เพราะว่าเจ้าของอยากขายเดี๋ยวไปก่อนนะ ตัดสินใจช้าไม่ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ